Otto MC 404B หม้อต้มอเนกประสงค์เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างกับหม้อต้มอเนกประสงค์นะฮะเปิดมานะครับก็จะเป็นฝาเป็นหม้อนะครับเดี๋ยวออกมาให้ดูก่อนนะว่ามีฝามีหม้อก็จะมีเช่นเคยนะครับ otto ก็จะมีใบประกันจาก otto มาให้เวลามีปัญหาเนี่ยก็จะส่งซ่อมที่ otto โดยตรงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบ ข้อมูล เรามาดูว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาในเครื่องบ้างนะครับและก็คือสายนะฮะสายเอาไว้ต่อ สายนี่ก็เป็นแบบเป็น3หัวนะครับรองรับสำหรับใช้บ้านแบบใหม่ๆเนาะแต่อยู่ข้างในผมก็ไม่ได้แกะออกมาแต่เป็น3หัวนะครับข้างในนี่อันนี้เซอร์ไพรส์มากอันนี้อาจจะงงเนาะเฮ้ยมันคืออะไรวะจริงๆอันนี้มันไว้สำหรับเขาเรียกว่าไงเอาไปต้มไข่นะครับคือปกติเนี่ยเวลาที่เราต้มไข่ในหม้อใช่ไหมเวลาที่เราวางเนี่ย วางไปปุ๊บไข่อาจจะไปกระแทกหรือแตกได้ แต่ว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขาแถมไอ้ตัวนี้มาให้ เวลาเราวางไข่นี่นะครับ เราก็วางไปเลยนะตามนี้เราวางไปปุ๊บเสร็จเราก็เอามาใส่ในนี้เลย นี่ ชึบแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ปุ่มเดียวครับตรงนี้ปึ๊กแค่นี้เรียบร้อยคุณก็จะได้ไข่ต้มที่แสนจะน่ากินแล้วนะครับคราวนี้เราไปดูกันว่าเอ๊ะในเครื่องนี้มันสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างนี่เขาจะมีบอกคร่าวๆอยู่ว่าทำสปาเกตตี้ได้แกงได้ทำชาก็ได้ทำซุปก็ได้นะครับหรือว่าไข่ต้มก็ได้ดูรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หรูหราเหมือนเครื่องรุ่นอื่นๆนะครับแต่ว่าผมว่ามันเหมาะกับนักศึกษาแบบอยู่ในหออยากทำมาม่ากินเงี้ยต้มมาม่าใส่มาม่าไปใส่ไข่ใส่หมูกดปุ่มเดียวปึ้งกินได้ทั้งห้องอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะอยู่เพราะว่าราคานะครับมันไม่ได้แรงมากราคามันอยู่ที่ประมาณ200ต้นๆถึง200กลางๆนะฮะเป็นราคาที่นักศึกษาก็รับได้เพื่อในห้องรูเมท 2-3 คนหารกันคนละไม่กี่บาทนะครับสามารถกินมาม่าได้เลยนะ ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้รีวิวของใช้ชิ้นไหนเนี่ยเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะหามารีวิวให้คุณเองวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า